เอาละครับ อาจารย์นพกำลังจะสาธิตนะครับ ว่าทำไมพวกเราถึงลวก
ที่ว่ากินเนื้อผิดมาตลอดนะครับ ทีนี้ที่ร้านเนี่ยเรามีวิธีลวกเนื้อเรียกว่าลวกเนื้อสามขั้นตอนนะครับ หลักมันง่ายๆครับ จะมีเขาเรียกว่าอาบน้ำเนื้อ นะครับเอาเอา อาบน้ำเนื้อนะครับ ก็คือเราจะปรับอุณหภูมิเนื้อช้าๆนะครับให้เท่ากับอุณหภูมิน้ำซุปนะครับ โดยที่ว่าไม่ให้เนื้อมันตกใจนะครับ แบ่งเป็นสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ อย่าให้มันตกใจนะครับ ให้มันตกใจคิดง่ายๆครับ อย่าราดน้ำให้โดนมันนั่นเอง มันก็ไม่ตกใจ ราดไปข้างๆอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ
โอโล
แล้วขั้นตอนที่สองก็เอามาลงไปอาบน้ำนี่
ก็ไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ครับนะครับ
ปรับอุณหภูมิ
พอปรับอุณหภูมิใช่ครับ พอนั่นไปเรื่อยปุ๊บ แล้วก็เอียงเนื้อไว้ข้างๆ เทคนิคของมันก็คือทุกครั้งที่เราเติมน้ำให้ราดน้ำลงไปในน้ำแบบนี้ นะครับ
นี่คือวิธีการปรุงเนื้อของรสดีเด็ดนะครับ
นะครับ พออุณหภูมิมันค่อยปรับขึ้นอย่างช้าๆนึกออกไหมครับ
นี่ไม่ใช่เพิ่งทำกันนะครับตั้งแต่คุณพ่อนะ
ทำทำอย่างนี้สักสามสี่ครั้งเนี่ย นะครับ ตัวตัวเนื้อเนี่ยอุณหภูมิมันจะร้อนเท่ากับน้ำนะครับ นี่ราดไปปั๊บใช่ไหมครับ แล้วก็ลงอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามที่ผมบอกก็คือว่าผมตั้งชื่อมันว่าหลอกให้มันสุกโดยที่ว่ามันไม่รู้ตัว ตอนนี้น้ำในถ้วยเนี่ยร้อนจี๋เท่ากับในหม้อเลย แต่ถ้าสังเกตเห็นไหมครับว่า เนื้อมันไม่สุก เพราะว่ามันไม่มีรอยกระด้างเกิดขึ้นมาบนเนื้อนั่นเอง เราก็เลยรู้สึกว่าเนื้อตัวเนื้อมันไม่สุกขึ้นมานะครับผม นี่ครับ แล้วเอาเส้น ดิบไปเบาๆ
ชิมชิมเลยชิมเลยครับชิมเลยครับนี่ชิมเลยครับ
ราดเลยนะครับ
นี่ชิมเลยครับชิมเลยครับนี่ชิมเลยครับชิมเลยครับนี่ชิมเลย
โรยเบาๆหน่อยหน่อย นี่ครับอย่าลืมน้ำจิ้มพิเศษนะครับอ่านี่ลองทานดู
นี่ครับชิมเลยชิมเลยชิมเลย น้ำจิ้มพิเศษใส่ไปหน่อยครับน้ำจิ้มพิเศษใส่ไปหน่อยนึง
ครับน้ำจิ้มพิเศษไปหน่อยใช่ครับเนี่ยมันเนี่ยมันทำให้เรานึกถึง
นี่พิเศษ
ผสมสมุนไพร
นึกถึงสมัยว่า Roddeeded เมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไงนั่นเอง
แกลงมะเร็งแกลงมะเร็งด้วย
อืมอร่อยครับ
นะครับ
แกลงมะเร็ง
แค่ลงมาเลยแค่ลงมาเลย
ชิมเลยครับชิมเลยครับ
สมุนไพร
ชิมครับชิมครับ
เอาเอาได้
เอาครับ
เอาดมกลิ่นก่อนนะครับเออ
ครับครับครับดมก่อนนี่เป็นไงครับ
เออ จะมีกลิ่นเนื้อนะนะ
เป็นไงครับ อ่า
เนื้อแล้วก็
และสมุนไพร
ออกกลิ่นออกเปรี้ยวๆแล้วก็สมุนไพรอินทผลัม
สมุนไพรด้วยสมุนไพร
ไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะครับนี่ไม่ได้ดื่มอะไรเลยผู้เชี่ยวชาญเรา
อินทผลัม
สะอาดมากนะครับช่วงเก้าพรรษาไม่มีดื่ม
ขอขอชิมน้ำก่อนนะครับ
นี่ชิมน้ำ
ควันฉุยเลยนะครับ นี่มันกลมกล่อมเลยนะ
เออ
อ่า
อ่า ตอนนี้เนื้อครับเนื้ออันนี้ทีเด็ดครับทีเด็ดทีเด็ดครับ
เดี๋ยวลองดู
พี่ต้องทำหน้าทำ
เป็นไงครับ
คือไม่ได้ต้องขอ
ตาแบบในทีวีไอ้
ตอนตอนนี้วิดีโอยาวมากเลยครับ
ขอน้ำอีกสักคำขอน้ำอีกสักคำ ขอน้ำอีกคำ
อืม
ต้องทำหน้าทำตาแบบในทีวี
อ่า
อันนี้ละเนื้อ
อืม
นมไปไม่ต้องจิ้มนะ
ลองลองลองตัวเนื้อดูครับ
เอาลงเนื้อก่อนฮะยกเนื้อมาให้เราดูก่อนครับ
อ๋อเพราะว่า
ที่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 บอกว่าร้าน Roddeeded ก็คืออันเดียวกันเหรอ
นี่นี่ความเทคนิคอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋
แหละครับเทคนิคอยู่ตรง
นี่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 คือ
อ
นี้ครับ
ร้าน Roddeeded
นี่คือวิถี
อ๋อที่ขายก๋วยเตี๋ยวรส ดีเด็ดเนี่ยนะ
ใช่ครับตั้งแต่คุณพ่อแล้วครับ
อ่า นะครับ
โอ้เลอ
นี่คือวิถีนะครับวิถีการรับทานเนื้อ
ดูครับระดับไขมันแทรกมันยังอยู่หมด
ยังอยู่หมดครบ
อ่า
นะครับเชิญเลยครับ
อยู่อีกนิด
นี่ครับ
โอ้
เป็นไงครับ
โอ้
อร่อยจริงครับ
โอ้ย
อร่อย
ไม่ต้องหรอกโอ้เย่
ผมแค่คนกินรสจัดโอ้โอกอดโอกอด
โอ้ยเย่
โอ้ยเลย
เราจะน้ำจิ้มพิเศษไปอีกนิดหนึ่ง
อ่า
แล้วก็
ไม่ไม่ไม่มีประชุม
ลองชิมเพราะกับน้ำมันจะมี
ไม่มีประชุมช่วงบ่ายนะครับ
ผักปนอยู่เล็กน้อย
ครับแก
เส้นนิด
แกจ้วงแล้วครับ
อ่ะ
ๆเส้นบะหมี่ขาว
เออเดี๋ยวผมกินนี่เดี๋ยวอะไรของผมใช่ไหม
ครับครับครับนี
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นเป็นเส้นหมี่หมูดำครับ
่
หมูดีกว่า
ผม
เป็นไงครับ
ๆอร่อยมาก
อร่อยมากครับนี่
สวัสดีครับ
เนื้ออะไรนะครับ
อันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหมครับ
เนื้อปลาละหงครับผม
อาจารย์นพ
เหมือนกันไหม
ปลาละหง
ปลาละหง
เชฟ
เหมาะสำหรับทำลวกอย่างเดียว
ใช่ครับทำลวก
เชฟครับอันนี้เหมือนกันไหมครับ
ครับเนี่ยครับแล้วก็เอาเนื้อตัวนี้ครับลองดิบ
เนี่ย เอาเนื้อ dip ไปใน
เกลือพริกไทยดู ใช่ครับไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำจิ้มพิเศษนะครับ
เกลือและพริกไทย นี่นี่
ใช่ครับลองดิบเกลือพริกไทยดู
เนื้อเนื้อสดสดเนื้อสดสด
อร่อย
ไปแล้วครับตามไปแล้วฮะเราตามไปเลยฮะนี่ครับ
ลองเค็มครับ
ไป ครับ
Salt pure salt and pepper
อืม
with tender beef
นี่ นะครับ
นุ่มมาก
ฮะ
แล้วมันจะได้กลิ่นพริกไทย แล้วก็เค็มที่ปลายลิ้นเล็กๆเค็มๆปลายลิ้นเล็ก
เชื่อไหมฮะ ชิมแล้วครับชิมแล้วครับ อืม นี่นะครับนี่นะครับอาจารย์นพเรานะครับ นะครับเอาละครับกลับแวบกลับมา ชิมแล้วฮะ ชิมครับชิมชิมชิมอือหือ อือหือ
อาบน้ำเนื้อใหญ่เนื้อมันตกใจนะ
ให้มันตกใจครับใช่ครับ
นี่ครับเนื้อเป็นอย่างนี้ โอ้โห สุดๆ อร่อยฮะ